สำหรับใครที่อยากจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดย้อนหลัง และไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมต้องกด Subscribe ด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างเลยครับ กดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของพวกเรา ตอนที่เราลงคลิปกันใหม่ๆครับผมฝากด้วยครับ
เปิดมาพร้อมบรรยากาศดีๆของจังหวัดแพร่เลยนะครับเนี่ย โอ้ยนายชาน้องเขตจริง ๆ ที่จะได้ทานอาหารอร่อยๆฝีมือคุณนาย หน้าตาและรสชาติต้องออกมาดีมากๆแน่เลยอ่ะ
พามคุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงนี้แล้วครับผมที่คุณนายจะทำอาหารให้ผมได้รับประทานนั่นเองนะครับและเมนูนี้ก็คือ
ค่ะค่ะ หน่ออั่ว
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกครับนี่นะฮะ
ต้องหมักหมู
หมักหมูนะครับ
หมูสับอันนี้เป็นหมูสับนะใส่เกลือนิดหน่อยใส่พริกลงไป
นี่สำหรับคน
ใส่มากก็จะเผ็ดนะก็แล้วแต่
ครับผมเป็นคนทานเผ็ดมากครับคุณนาย
เผ็ดมากเลยเหรอ
ใช่
อ้าวงั้นพี่ใส่หมดเลยนะ
ผมล้อเล่น
<laughs> แล้วก็ใส่ใบโหระพาที่สับละเอียดใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วตรงนี้พี่ก็จะมีหน่อไม้ใช้ไม้จิ้มฟัน
ใบโหระพานะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม
พี่ก็จะจับตรงหัวมันนี้ภาษาเหนือพี่ก็คือ หยักหน่อไม้
หยักหน่อไม้เอาไม้จิ้มฟันมาขูดกับหน่อไม้นะครับ
ค่ะ ขูดกับหน่อไม้นี่ขูดกับหน่อไม้พี่ก็จะเอาหมูนะคะพี่ก็จะเอาหมูนี่ใส่เข้าไปตรงกลางของหน่อไม้นี
ครับผม ครับ
่
และขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรครับคุณนาย
เราก็จะเอาไปชุบแป้งทอด
งั้นได้เลยครับถ้างั้น
ค่ะ หยิบน้ำมันขึ้นมาก่อนน
<laughs> คีรับ
่ ที่พี่เลือกใช้น้ำมันคาโนล่าตราองุ่นสำหรับการทอดหน่อไม้อั่วในวันนี้ก็เพราะน้ำมันคาโนล่าเป็นน้ำมันทางเลือกสำหรับประกอบอาหารประเภททอดเลยนะคะด้วยคุณสมบัติจุดเกิดควันสูงพร้อมทั้งมีส่วนไขมันที่ไม่อิ่มตัวในสัดส่วนสูงปรุงอาหารต้องใช้น้ำมันคาโนล่าเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับถ้างั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเราก็จะเทน้ำมัน
นี่เทน้ำมันนะครับ
ลงไปในกระทะ เยอะๆเลยนะคะเอาหน่อของเรา
ครับผม
ลงไปชุบแป้ง
ชุบแป้งนะครับ
ลงไปเลยนี่น้องเอาแป้งชุบแป้งพี่จะดูตรงนี้นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว นี่ครับอันนี้แป้งนี้ใช้ทาหน้าได้ไหมครับ คนละแป้งใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะครับผมเราทอดจนตัวหน่ออั่วเนี่ยเริ่มมีสีเหลืองน่ารับประทานแล้วผมว่าน่าจะสุกแล้วครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ไปชิมกันค่ะ
ผมบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยมีความใกล้เคียงกับไส้อั่วพอสมควรแต่แค่เปลี่ยนจากไส้หมูนะครับเป็นหน่อไม้พอเป็นหน่อไม้เนี่ย ตัวหน่อไม้เนี่ยมันมีความมันหวานๆบวกกับหมูที่มีค่อนข้างที่เราใส่พริกไปเมื่อกี้นะครับใส่ใบโหระพาลงไปนะครับมันมีความหอมของเครื่องเทศที่คุณนายเอาไปหมักมาก่อนแล้วครับผมรสชาติมันรู้สึกมันลงตัวทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
โอเคเลยครับเยี่ยมมากเลยวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณนายมากเลยนะครับผมที่พาเขตนะครับไปไหว้พระมาและอีกอย่างพาไปรู้จักต้นห้อมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแบบว่าตั้งแต่ใส่เสื้อหม้อห้อมมาเพิ่งรู้ว่าสีน้ำเงินเนี่ยทำมาจากต้นห้อมแต่อาทิตย์หน้า
ค่ะ ค่ะ
ยังอยู่เพราะคุณนายจะพาเขตไปย้อมผ้าคุณนายครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณนายฝากคนที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดแพร่หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีที่พี่อยากจะฝากก็คือวัดจอมสวรรค์นะคะซึ่งเป็นอารยธรรมของไทยใหญ่แล้วก็
ครับ
ที่โด่งดังอีกที่หนึ่งก็คือแพะเมืองผีค่ะ
นี่นะฮะอีกหนึ่งที่เลยวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณนายอัญชลีบุญนราชนะครับภริยารองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มีกระเช้าจากน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับนี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งภายในกระเช้านะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นครับมอบให้กับคุณนายครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมพี่ลิซ่ารอเราอยู่แล้วครับวันนี้พี่ลิซ่ามีอะไรมาฝากบ้างไปเจอกับพี่ลิซ่าเลยครับคุณผู้ชมครับอาทิตย์นี้มีเกมมาให้เล่นอีกเช่นเคยครับและคำถามประจำสัปดาห์นะครับมีอยู่ว่าต้นไม้ที่คุณนายพาเขตไปดูนั้นชื่อว่าต้นอะไรครับมาร่วมสนุกตอบคำถามได้นะครับที่แฟนเพจรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับ
และผู้โชคดีในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดโรงแรมทาริสอาร์ตโฮเทลแพร่สำหรับที่พักสวยๆนะครับผมขอบคุณมากเลยครับและใครที่พลาดชมรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube ทางช่อง IAIMTV HD และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับอาทิตย์หน้านะครับเขตยังอยู่ที่จังหวัดแพร่แต่เขตจะทำอะไรนั้นไม่บอกครับรับรองว่าสนุกแน่นอนอย่าลืมติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์ บ่ายโมง 40 นาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
Amarin Tiwi.